สวัสดีครับ มาดูวิธีการแกะเครื่องนะครับผม AURA-30N นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ มอเตอร์1ลูกนะครับ ตัวนี้ เลยครับ AURA-30N นะครับ POLO นะครับ แรกแกะนี่กันครับ แกะตัวกรองนะครับ กรองฝุ่นออก แล้วทำการเอายางครอบเนี่ยครับ เนี่ยครับ เอาออกเลยฮะ จะมีน็อตอยู่ประมาณ6ตัวนะครับ เนี่ยครับ1 2 3 4 5 6 6ตัวนะครับ แต่แกะเลยฮะ ครบ6ตัวแล้วนะครับ คว่ำ มาอย่างนี้ฮะ ตั้งขึ้นอย่างนี้นะครับ แล้วทำการดันนี้ออกนะครับ ดันเข้า ดันในรูเนี่ยฮะ ดันเข้าแล้วดึงขึ้น เนี่ยฮะ มันจะมีตัวล็อกอยู่ฮะ ค้ำอยู่ ครับ ก็จะมีสาย ไฟนะครับ ให้ปลดออกจากสวิตช์นะครับ ให้ปลดออกจากสวิตช์ แล้วนะครับ ก็จะมีตัวครอบมอเตอร์อีกชั้นหนึ่งนะครับ มีน็อตอยู่ประมาณ 4ตัวนะครับ นี่ครับ แกะเลยครับ เนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นฝาครอบชั้นบนนะครับ และจะมีอีกฝาครอบชั้นล่างอีกตัวหนึ่งนะครับ จะเป็นตัวนี้ ซึ่งพอแกะตัวนี้แล้วจะเห็นมอเตอร์เลยนะครับ ให้แกะน็อตออกให้หมดเลยนะครับผม แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับมอเตอร์ฮะ นี่ฮะ มีอยู่ประมาณ3ชั้นนะครับ ชั้นบนชั้นกลางแล้วก็ชั้นครอบมอเตอร์นะครับ นี่เห็นแล้วฮะ แกะมอเตอร์นะครับ เห็นแล้ว เนี่ยนะฮะ นี่ตัวมอเตอร์มันนะครับ พอแกะเสร็จแล้วเรามาทำความสะอาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบ มอเตอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ